บอกเจ้าหน้าที่ตำรวจ ในใจผมอยากให้กรรมการเทคนิคมาคุยกับผมด้วยว่ามันเป็นยังไงชี้แจงเพราะว่าผมเข้าเวทีไม่ได้
อ่า อ่า
ผมก็ไม่ผมไม่บุกรุกเขาอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ไหมผมไม่บุกรุกเขาแต่ว่าผมอยากให้กรรมการเทคนิคน่ะ
อืม
มาคุยกับผมดิว่าเฮ้ยมึงให้แพ้ยกไหน
อืม ครับ
ใช่มึงให้แพ้ยกไหนบ้าง
คือที่พี่มาเขาไม่ได้มาหาเรื่อง
ไม่ได้มาหาเรื่อง
อาตมาต้องการอยากรู้
ต้องการนะว่าอยากรู้
อ่า
ความ
ว่า
ครับ
ถูกต้องความยุติธรรมอยู่ตรงไหน
เออความถูกต้องความยุติธรรมอยู่ตรงไหน
เออไม่ได้มาหาเรื่องนะครับ
คือคะแนนเป็นยังไง
พวกผมไม่ได้มาหาเรื่องนะครับ
คือเฮียตี เฮียตีมองว่ามวยคู่แพรวพราวกับดินเนื้อทองเนี่ย
ชี้แจงแพ้ชนะ
ดินเนื้อทองน่าจะเป็นฝ่ายชนะใช่ไหมฮะ
ผมผมถามพี่ออสดีกว่าพี่ออสดูยังไงอ่ะ พี่ออสไม่ต้องถามผมผมถามว่าพี่ออสดูไงใช่พี่ออสดูมวยอยู่
จริงเหรอ
ใช่ไหมพี่ออสดูแพ้หรือชนะดีนะทอง
คือ
ตามสายตาพี่ออสเองอ่ะใช่ไหมคนทั่วประเทศเนี่ยผมถามว่าดูในคอมเมนต์เขาด่าใครเขาด่าไอ้ตีอีกแล้วเปล่า หรือเขาด่าใคร
อืม
ใช่ป่ะคุณดูในคอมเมนต์คุณก็รู้อยู่แล้วสังคมเขาคุณตอบปัญหาสังคมได้ไหม
มันสามเมาแล้วก่อนก่อนนั้นโดนต่อยไปตรงมุมนะล่วงมันทั้งยืน
ใช่ป่ะล่ะ แล้ววันนี้ไอ้คาร์ฟมันถอยนะมันไม่ได้เดินนะ
ครับ ฮะฮะ
ใช่ป่ะล่ะไอ้คาร์ฟมันชนะตรงไหนอะ ใช่ไหมสังคมมวยมึงโกงกูกูโกงมึงสบายไปเลยใช่ไหมคนที่รวมรวมกันคนดีก็ออกไป
เดี๋ยว จะบอกให้เออต้องพี่ต้องบอกสังคมรู้ด้วยนะว่า
ครับเฮียตีที่มาที่มาร่ำเดินวันนี้ก็
เราต้องการคำชี้แจงของกรรมการเทคนิคว่า
อืม
ว่าคุณเนี่ย ที่ออกให้ไอ้ไอ้ดินเนื้อทองมันแพ้เพราะอะไร
อืมอืมอืมครับผม
เขาเสียเปรียบยกไหน
สี่ผมมองสิบหนึ่งด้วยซ้ำไป
คือต้องการ
หมดสี่
อืม
ความถูกต้องนะครับ
ยกต้องมีสิบหนึ่งถึงสิบห้าหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวต้องบอกให้ฟัง
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ไอ้ค้าเป็นต่อห้าสี่มันไม่ถูกเพราะหนึ่งผม
เข้าใจ ครับผม
ผมเข้าเวทีไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นชุดผมว่าเอาอีกแล้วชุดนี้อีกแล้ว
คน คนเหี้ยอย่างผมเข้าเวทีไม่ได้ครับ คนเหี้ยอย่างผมเข้าเวทีไม่ได้ผมต้องออกจากสังคมมวยนะครับเพราะอะไรเพราะเราเหี้ย ใช่ไหมล่ะ ผมเข้าเวทีไม่ได้
ครับเฮียตี
แล้วผมถามว่าคู่เนี้ยคุณตอบสังคมได้ไหม
อืม
ว่าคุณให้เหตุผลอะไรว่าไอ้คราฟชนะ คนที่บอกว่าคนเราเขาผิดก็ออกไปบ้าง
อืม
อย่าเอาคนขัดผลประโยชน์ออกเลยผมอะแม่งเหมือนหมาเฝ้าวงการมวยนะครับ ผมอะเหมือนหมาเฝ้าวงการมวย คุณอย่าเอาคนขัดผลประโยชน์ของพวกคุณออกไปคุณเอาคนผิดออกไปดีกว่าสังคมได้เจริญ
อืม
นะครับ